กฏแห่งกรรมเรื่อง ตัวอยู่บนโลกแต่จิตอยู่เหนือโลก คำว่าเหนือโลกมีคำอยู่คำหนึ่งเรียกว่าโลกุตระ โลกุตระแปลว่าอยู่เหนือโลก ถ้าใจของเราอยู่ในระดับโลกุตระ ก็เรียกได้ว่าอยู่เหนือโลก เมื่ออยู่เหนือโลกแล้ว ความทุกข์ของชาวโลกก็ท่วมไม่ถึง เหนือโลกหรือโลกุตระนั้นความหมายหนึ่งที่เข้าใจได้ง่ายก็คือ เหนือโลกธรรม โลกธรรมเราก็รู้ดีอยู่แล้วมีอยู่สองฝ่าย คือโลกธรรมฝ่ายบวกกับโลกธรรมฝ่ายลบ และทั้งสองนี้ก็อยู่คู่กัน เมื่อได้ลาภก็เสื่อมลาภได้ยศก็เสื่อมยศเจอคำสรรเสริญก็พบกับคำนินทา รวมทั้งสุขและทุกข์ ใจที่อยู่เหนือโลกคือใจที่อยู่เหนือโลกธรรม ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะไม่เจอกับการได้ลาภเสื่อมลาภการได้ยศเสื่อมยศ หรือว่าสรรเสริญนินทา เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาของบุคคลทุกคนที่จะต้องเจอเจอ แต่ว่าเมื่อเจอเจอแล้วจิตใจไม่ได้หวั่นไหว ได้ลาภก็ไม่ได้เพลิดเพลิน จนหลงไหลตามไป เสื่อมลาภก็ไม่ได้เศร้าสร้อยหรือเกิดความคับแค้นหรือจมอยู่ในกองทุกข์ อันนี้เรียกว่าจิตอยู่เหนือโลกธรรม มันก็เป็นสิ่งที่ชี้วัดถึงความเป็นโลกุตระ หรือเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของโลกุตระธรรม ภาวะที่อยู่เหนือโลกที่อยู่เหนือโลกธรรมได้ ก็เพราะว่าอยู่เหนือการมีการหมด อยู่เหนือการได้การเสียอยู่เหนือการสรรเสริญนินทาคำว่าอยู่เหนือในที่นี้หมายความว่าจิตไม่ยึดติดจิตเป็นอิสระทำให้กระทบไม่ถึง และทำให้ถูกครอบงำไม่ได้ จิตไม่ยึดติดเป็นอิสระไม่ยึดติดอะไรเป็นอิสระจากอะไรก็ไม่ติดเป็นอิสระจากการมีการหมดการได้การเสีย รวมทั้งสรรเสริญนินทา ก็ยังต้องเจอเจอกับสิ่งเหล่านี้อยู่ ตราบใดที่ยังอยู่ในโลกนี้ แต่ว่าใจก็จะสามารถอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้ในแง่ที่ว่าจิตเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านี้ได้นั่นเอง ความผันผวนของสิ่งเหล่านี้ เมื่อได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศมันก็ไปไม่ถึง ไม่สามารถที่จะครอบงำได้ ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือว่าเป็นลบ ทำไมจิตจึงเป็นอิสระ ก็เพราะว่าไม่ยึดติดในสิ่งเหล่านี้เมื่อไม่ยึดติดในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยความผันผวนปรวนแปรที่เกิดขึ้น ก็ไม่สามารถจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของตนได้เลย แล้วเมื่ออิสระจากสิ่งเหล่านี้ มันก็ไม่สามารถที่จะมามีอำนาจครอบงำจิตใจของตนนั้นได้ มีก็ไม่หลงละเลง หมดก็ไม่มีความทุกข์หรือว่าคร่ำครวญคับแค้น อันนี้เพราะว่าอะไรทำไมจิตจึงไม่ยึดติดเป็นอิสระจากมันได้ ก็เพราะเห็นว่ามีกับหมดได้กับเสียสรรเสริญกับนินทา เป็นแค่สิ่งสมมุติเท่านั้น และอีกประการหนึ่งก็เพราะรู้ว่ามันไม่เที่ยง คำว่ามีกับหมดมันก็ชี้ให้เห็นอยู่แล้วว่ามีไม่นานเดี๋ยวมันก็หมดได้ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องเสียไป สรรเสริญก็เหมือนกันมันก็มาคู่กับนินทาถ้าไปยึดมันก็เป็นความทุกข์ได้ รู้เช่นนี้ก็ไม่ไปยึดติดยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น เพราะเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง การที่เห็นว่ามันเป็นสิ่งสมมุติและเห็นว่ามันไม่เที่ยง มันก็เป็นเรื่องของปัญญานี่แหละ เมื่อรู้เช่นนี้มีปัญญาเห็นเช่นนี้ จิตมันก็จะว่างไม่คิดจะเข้าไปยึดติด เมื่อไม่ยึดไม่ติดจิตก็เป็นอิสระ เมื่อจิตเป็นอิสระแล้ว มันจะเป็นไปอย่างไรก็ไม่สามารถจะมากระทบถึงจิตใจของตนเองได้ มีครั้งหนึ่งตอนที่หลวงพ่อคำเขียนท่านอาพาธท่านมีทุกขเวทนามากแต่ท่านก็มีใจที่เป็นสงบได้เพราะท่านเห็นชัดว่าไม่มีตัวผู้ที่ป่วย ท่านบอกเสมอๆว่าไม่เป็นอะไรกับอะไร หรือไม่เป็นอะไรกับอาการของกายและใจ คือไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับอะไรที่เกิดขึ้นนั้นๆอะไรที่เกิดขึ้นก็เป็นแค่แต่สักว่าเรื่องของกายหรือเรื่องของใจ แต่ไม่มีตัวกูเป็นนั่นเป็นนี่ ท่านสอนอยู่เสมอๆอีกว่าเห็นอย่าเข้าไปเป็น เห็นความเจ็บปวดแต่ไม่เข้าไปเป็นผู้เจ็บปวดนั้น ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับกายหรือว่ากับใจตนเองก็ตามแม้ว่าจะเจออนิถารมณ์เจอความพลัดพรากสูญเสียเจอความเจ็บปวดเจอทุกขเวทนาบีบคั้นร่างกายก็ตามที อันนี้เป็นหลักประกันของความสงบที่แท้จริง สงบเพราะรู้ด้วยปัญญา ความสงบเพราะรู้มีสองอย่าง คือรู้ด้วยสติและรู้ด้วยปัญญา รู้ด้วยสติคือเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้ววางได้ไม่ปล่อยให้อารมณ์มาครอบงำรู้ด้วยปัญญาคือการเห็นความจริงจนกระทั่งไม่ยึดมั่นถือมั่นกับอะไรสักอย่างหนึ่ง คำว่ารู้หรือคำว่าเห็น มีความหมายเหมือนกัน เวลาที่หลวงพ่อท่านบอกว่าเห็นอย่าเข้าไปเป็นท่านหมายถึงเห็นด้วยสติเช่นเวลามีความโกรธขึ้นมาความคับแค้นใจความเสียอกเสียใจเกิดขึ้น ก็เห็นด้วยสติ เห็นแล้วก็วางได้ เมื่อเห็นด้วยสติบ่อยๆเข้าก็จะนำไปสู่การเห็นด้วยปัญญา คือเห็นว่าสิ่งทั้งปวงนั้นเป็นทุกข์เป็นของหนักไม่น่ายึดถือเอาไว้ เมื่อนั้นก็วางได้ไม่แบกเอาไว้อีกต่อไปนั่นคือการเห็นอย่างลึกซึ้งที่สุด คือเห็นด้วยปัญญา ในบทสวดมนต์มีข้อความตอนหนึ่งซึ่งเป็นพุทธพจน์ที่ว่า เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์เมื่อนั้น ย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละ เป็นทางแห่งพระนิพพาน อันเป็นธรรมะหมดจด ข้อความนี้ระบุชัดว่าเห็นด้วยปัญญา คือเมื่อมีปัญญารู้ชัดว่า สิ่งทั้งปวงนั้นเป็นทุกข์ไม่น่ายึดถือ จิตก็จะสงบอย่างแท้จริงเพราะปัญญาที่เกิดขึ้นนั้นคงอยู่ไม่แปรเปลี่ยน ในขณะที่สติถ้าไม่ฝึกก็จะหายไปหรืออ่อนแรงไปได้ ต้องฝึกอยู่เสมอๆแต่เมื่อฝึกจนถึงที่สุดแล้วก็เกิดปัญญาเห็นกายและใจตามความเป็นจริงได้ ช่วยให้เห็นสัจธรรมแจ่มแจ้งโดยไม่มีอคติเจือปน สติกับอคตินั้นตรงกันข้าม อคติคือเห็นอย่างคลาดเคลื่อนเห็นไม่ตรงตามความเป็นจริงเหมือนกับกระจกที่บิดเบี้ยว อคติเกิดจากความโลภความโกรธและความกลัวหรือความหลงทำให้เห็นความจริงคลาดเคลื่อน แต่สติทำให้เห็นกายและใจตามความเป็นจริง จนถึงที่สุดก็จะเกิดปัญญาเห็นไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ความสงบที่ดีที่สุดก็คือ สงบเพราะรู้ เริ่มต้นด้วยการรู้เพราะสติ ต่อจากนั้นก็รู้ด้วยปัญญา จะทำให้เกิดสภาวะจิตอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ตัวอยู่ในโลกแต่จิตอยู่พ้นโลก หรือจิตอยู่เหนือโลกเปรียบเสมือนกับดอกบัวที่เกิดในน้ำ โตในน้ำแต่สามารถเจริญพ้นน้ำได้ นี่คือสภาพของจิตของคนที่มีปัญญาเกิดในโลกโตในโลกแต่จิตอยู่เหนือโลกได้ น้ำไม่สามารถฉาบติดดอกบัวหรือใบบัวได้ฉันใด กิเลสหรือว่าความทุกข์ก็ไม่อาจแปดเปื้อนจิตใจได้ฉันนั้น นี่แหละคือความสงบอันประเสริฐที่สุดที่เราควรรู้จักและไปให้ถึง ความสงบสงัดเรียกว่าวิเวกที่ได้รับจากการปลีกตัวออกไปจากสิ่งที่เข้ามารบกวนจิตใจให้วุ่นวายได้ อันได้แก่อารมณ์ที่น่ารักน่าชอบใจทั้งหลายนั่นเอง วิเวกมีความจำเป็นสำหรับการปฏิบัติทางจิตมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ปฏิบัติธรรมะใหม่ๆผู้ปฏิบัติจะต้องปลีกตัวออกจากสิ่งที่เข้ามารบกวนจิตใจให้มากที่สุดเสียก่อน จึงจะปฏิบัติธรรมะได้ก้าวหน้า และสามารถนำจิตของตนเองให้หลุดพ้นจากการปรุงแต่งของอารมณ์ทั้งหลายได้ในที่สุด คำว่าวิเวกมีอยู่ด้วยกันสามประการ คือกายวิเวก จิตวิเวก และอุปธิวิเวก กายวิเวกก็คือเพิกอารมณ์ที่จะเข้ามารบกวนทางร่างกายได้แก่ทางตา หู จมูก ลิ้น และกายสัมผัสรวมห้าทางนี้เป็นขั้นแรก ต่อไปคือจิตวิเวก คือเพิกจากเรื่องนึกคิดออกไป ด้วยการยกจิตออกจากเรื่องที่นึกคิดนี้ ไปตั้งไว้ที่ฐานที่ตั้งสติ ที่ได้อุปโลกไว้อย่างมั่นคง อารมณ์ที่กำลังนึกคิดก็จะดับไปเป็นขั้นที่สอง ต่อไปสุดท้ายคืออุปธิวิเวก คือเพิกความยินดียินร้ายที่ปรุงแต่งให้จิตแลบออกไปยึดถืออารมณ์ทั้งปวง ออกไปให้หมดอย่างสิ้นเชิง ถ้ามีสิ่งใดมารบกวนให้จิตกระเพื่อมขึ้นมาเมื่อใด ก็ให้รีบยกจิตออกจากสิ่งนั้นๆ แล้วนำเข้าสู่ฐานที่ตั้งทันทีเมื่อนั้นเช่นกัน จนชำนาญเป็นขั้นสุดท้าย จิตที่ปฏิบัติได้เช่นนี้เรียกว่าวิมุตติจิต หรือว่าจิตหลุดพ้น จัดเป็นสัมมาสมาธิ คือย่างเข้าสู่สภาพสงบถึงขีดสุดแล้ว ซึ่งเปรียบดังผิวน้ำในท้องทะเลที่ไม่มีคลื่นลมพายุพัดรบกวน จนเหลือแต่ผิวน้ำเป็นเส้นระดับราบเรียบไปทั่วกัน ไม่มีระลอกคลื่นปรากฏอยู่เลย ฉะนั้น รวมความแล้ว อุปธิวิเวกนี้จะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์มั่นคงได้เพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับสัมมาสมาธิฌานที่สี่เพียงอย่างเดียว แต่ถ้าไม่รู้จักฐานที่ตั้งสติ หรือลืมทางที่จะยกจิตเข้าสู่ฐานที่ตั้งสติเสียแล้ว กายก็จะยังไม่สงบ และอุปธิก็ยังไม่สงบลงไปเลย เพราะจิตยังคงแลบออกมาจากฐานที่ตั้งสตินั้น ไปวุ่นวายอยู่กับเรื่องที่เข้ามารบกวนตามธรรมชาติตลอดไป ความสงบสงัดทั้งสามประการนี้ จะเป็นปัจจัยส่งเสริมกันให้มีพลังมากขึ้นโดยลำดับ กล่าวก็คือ ถ้ากายสงบ จิตจึงจะสงบตามได้ ถ้าจิตสงบ อุปธิก็ย่อมสงบ เพราะรู้จักวิธีสลัดความยินดียินร้าย ออกไปได้มากขึ้นตามลำดับ ดังนั้นผู้ที่ปฏิบัติธรรมะจึงต้องฝึกวิธีเพิกอารมณ์ทั้งหลาย ให้ชำนาญทุกขณะจิต จนถึงขั้นที่ว่าถ้ามีสิ่งใดมากระทบ ก็ให้เป็นสักแต่ว่ามากระทบเท่านั้น คือรู้แล้วละเรื่องที่รู้ออกไปทันที ความสงบสงัดอุปธิวิเวกนี้ย่อมเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ตลอดไปนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ